ไม่กินค่ะ
ก๋วยจั๊บเยอะมากนะ เห็นไหม ไม่กินใช่ไหมไม่กินหนูก็บอกว่าไม่กินพ่อหนูไม่กินบอกก่อน
เอามา
พ่อหนูไม่กิน
เช็ดมือเลยครับอ่ะเช็ดมือ
หนูอิ่มแล้วค่ะบอก อุ้ย ไปเลยทำไปกินข้างล่างแล้วนะ เอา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  เออเอาเอาเอา เอา เบิ่งเอาเก่งบ่ปวด กินเองซะเอาเอากินกิน กินจะได้แปรงฟันให้ ใส่สูตรเปลี่ยนสูตรนอนมาเนี่ย
ตอนพ่อรับอยู่ห่างนี่พ่อพากันหลับเลยหมอคือหลับอยู่หลับน้ำกันกับพ่อเนี่ย
อันบ่ค่ะ
ตอนอยู่อำเภอ
รับค่ะ มาหอดเฮียนประมาณจะ บ่พอครึ่งชั่วโมงดอกกระตื้น หนูหนูเสียงดังไม่เอาค่ะ อืม เล่นอันอันอันย้ายเฮ็ดไว้อันนั้นนั่นนั่น อ่ะดูดูอ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ป้าคนคือเมืองหลายแท้
วันนี้มีงานที่ทองหล่อ บินกลับมาเฮ็ด
แม่แม่สิรู้สองคนนี่
ธุระ เห็นน้องเพชรน้องพลอย
เบิ่ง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 เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
ก็เสร็จเรียบร้อย ผมพี่น้อง
เล่นอะไรใครบอกให้เล่น
ผมบ่กินกาแฟอยู่ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ คิดเบิ่งมื้อนี้ผมเอากาแฟสองแก้วเอาผมบ่อยู่
บ่อยู่
มันเพลียมากคือคือเมื่อวานเขาไม่ได้นอนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะให้กินยาย
เมื่อวานตอนแรกคุณแอนจะบินมาถึงประมาณสิบเอ็ดโมง
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ก็ตั้งนาฬิกาไว้จะไปรับ แล้วที่นี่มันตกเครื่องเพราะว่าที่รังสิตมีการซ่อมถนน ที่หน้าบ้านมีการซ่อมถนนยาว มาสนามบินบ่ทันแล้วทีนี้ แอนก็เลยต้องจองตั๋วใหม่แล้วก็นั่งรออยู่ในเกตไป ไป ไปนวดเท้าอยู่ในเกตบินใหม่ก็เลยได้ตั๋ว อ่าบ่ายสามโมง มาถึงขอนแก่นสี่โมง
โนโน โนห้ามเคาะโนโน
ก็ไปรับแอนแล้วทีนี้ก็
มาไม้เรียวยายอยู่ไหน
ผมผมก็ตื่น
คำนี้ก็บอกไว้ฟัง
เอาไม้เรียวมายายเออ
นี่ค่ะ
นั่งลงดีๆ
นั่งค่ะ
นั่งลงดีๆถูกต้องครับผม
นั่งค่ะ เออนั่งค่ะ นั่งค่ะนั่งค่ะ
เราโตเป็นสาวแล้วต้องคุยรู้เรื่องนะคะ
นั่งค่ะ นั่งค่ะ
แล้วที่เนียน ตั้งเวลาสิไปรับเพิ่นตอนสิบเอ็ดโมงมันมาครับผมก็ตื่นสิบเอ็ดโมงแล้วที่นี่
อย่าเล่นค่ะอย่าเล่น ไม่เร็วค่ะ
กับหัวตกเครื่องแล้วครับผมก็บ่รับป่ะนี่ ก็เลยล่อล่อจนถึงบ่ายสามสี่โมงก็ไปรับแอนแล้วก็ ไปดูงานที่โรงแรมแล้วก็เลยไปรับต่อ
อืมตอบเข้าไปตอบเข้าไปตอบเข้าไปหลายแท้
แล้วทีนี้แอนก็ไม่ได้นอนด้วยนะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็มาล่อบินตอนเช้าเนาะแต่พอดีตกเครื่องก็ได้ไป ล่ออยู่สนามบินเลยนะฮะ
เอามา ป้าจกบ่ไหวเลยของก้อย มา
กลับไปมือขึ้นไปงานวัดหลวงปู่เวิ้นกลับไปอยู่น้ำกันเพราะออกมาบ่ได้บัดนี้ ตอนแรกว่าสิไปกินข้าวแลงซื่อแต่ปรากฏว่าคนหลายกระมุนออกมาบ่ได้ ก็เลยนอนอยู่หลังเวทีกันจนแจ้ง ผมก็ลงเวทีหกโมงเช้ามาก็มาอาบน้ำก็รีบไปเพราะว่า นัดเข้ากราบท่านผู้ว่า ตอน เก้าโมงนะครับ ก็ต้องไปตรงเวลาเนาะต้องไปรอเพิ่นพร้อมครับ มาจากกาฬสินธุ์แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวกันไปเลยครับจนเสร็จบ่ายสามโมงครึ่ง
หมดยัง กินหมดหรือยังลูกเนี่ย
เฮ็ดธุระแล้วบ่ายสามโมงครึ่งไปที่ว่าการแล้วก็มา ไปไปศาลากลางแล้วก็มาที่ว่าการอำเภอ
ฟังดีเถอะเนาะ
ผมไปนอนหลับอยู่ใน พอดี
อย่าให้มันเลอะที่นะอย่าไม่เลอะโซฟาไม่ได้นะ
เพิ่นนั่นให้เขาไปพักอยู่ในห้องรับรองของที่ว่าการอำเภอเพราะว่ามันเรื่องมันก็ยาว
หนูหนูไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไป
มันมันทำหลายขั้นตอนแล้วก็สองคนด้วยใช่ไหมครับ สองคนด้วย ที่นี่ก็เลย ทั้งมีเด็กน้อยพร้อม
ไปนะเหนียวแม่ตักให้
กัน บ่อยู่ห้องรับรองกับสิ่งยาก ดีเพิ่นหาห้องรับรองให้กัน รับ รับรอที่เอกสาร ภาคเช้าไม่เสร็จก็รอภาคบ่าย